การระลึกถึงพระคุณพระเจ้าจำเป็นต่อความเชื่อที่มั่นคง
CGN Thai.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life และผมมหาพร ชูเกียรติวงศ์กุล วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวจากพระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบเอ็ด
สอง พงศ์กษัตริย์ บทที่สิบเจ็ด ข้อสามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด
ทุกวันนี้เขาก็ทำตามธรรมเนียมเดิม เขาทั้งหลายไม่ยำเกรงพระยาเวห์ไม่ทำตามกฎเกณฑ์หรือกฎหมายหรือธรรมบัญญัติหรือพระบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาแก่ลูกหลานของยาโคบผู้ที่พระองค์ประทานนามให้ว่าอิสราเอลพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับเขาทั้งหลายและบัญชาเขาว่า อย่ายำเกรงพระอื่นๆหรือกราบนมัสการพระนั้นหรือปรนนิบัติหรือถวายสัตวบูชาแก่พระนั้นแต่เจ้าจงยำเกรงพระยาเวห์ ผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่และด้วยพระกรที่เหยียดออกเจ้าจงนมัสการพระองค์และจงถวายสัตวบูชาแด่พระองค์และกฎเกณฑ์กฎหมายและธรรมบัญญัติและพระบัญญัติซึ่งพระองค์ทรงจารึกสำหรับพวกเจ้าเจ้าจงระวังที่จะทำตามเสมอเจ้าอย่ายำเกรงพระอื่นเลยเจ้าอย่าลืมพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้กับเจ้าและอย่ายำเกรงพระอื่นเลยแต่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและพระองค์จะทรงช่วยกู้เจ้าให้พ้นมือศัตรูทั้งสิ้นของเจ้าพวกเขาไม่ได้ฟังแต่ยังทำตามธรรมเนียมเดิมของตนดังนั้นประชาชาติเหล่านี้จึงยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติรูปเคารพสลักของพวกเขาด้วยลูกของพวกเขาก็เช่นเดียวกันหลานของพวกเขาก็เช่นเดียวกันบรรพบุรุษของพวกเขาทำอย่างไรพวกเขาก็ทำอย่างนั้นจนทุกวันนี้
ครับเราก็มาถึงช่วงท้ายของพระธรรม สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเจ็ด นะครับเท้าความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าปุโรหิตของชาวอิสราเอลนั้นก็กลับมาใช่ไหมฮะตามคำเชิญของกษัตริย์ของอัสซีเรียเพื่อมาช่วยเขานะนมัสการและบูชาพระเจ้าแม้มีปุโรหิตกลับเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลเนี่ยเพื่อถวายเครื่องบูชาต่อพระยาเวห์ก็ไม่ได้ทำให้ชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในดินแดนของชาติอิสราเอลนั้นนะมารู้จักและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพราะชาวอิสราเอลเนี่ยไม่ได้นำเสนอความเชื่อของพวกเขาอย่างถูกต้องพระคำของพระเจ้าบอกว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในดินแดนอิสราเอลเนี่ยเขายังนมัสการพระเดิมของตัวเองอยู่เช่นเดียวกันทำให้การมาถวายเครื่องเผาบูชาของชาวต่างชาติเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้ทำให้ชาวต่างชาติเหล่านั้นเนี่ยเข้าใจและรู้จักกับพระเจ้าที่เที่ยงแท้ของอิสราเอลแม้แต่น้อยพี่น้องครับแล้วคนคนหนึ่งต้องเข้าใจอะไรบ้างเกี่ยวกับพระเจ้าเพื่อเขาจะสามารถเข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ได้อย่างแท้จริงในข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้าเป็นตอนที่สำคัญมากนะครับเราจะดูด้วยกันข้อที่สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้าเนี่ยบอกว่าเขาทั้งหลายไม่ยำเกรงพระยาเวห์ไม่ทำตามกฎเกณฑ์หรือกฎหมายหรือธรรมบัญญัติหรือพระบัญญัติซึ่งพระยาเว ทรงบัญชาแก่ลูกหลานของยาโคบผู้ที่พระองค์ทรงประทานนามให้ว่าอิสราเอลพระยาเวห์ทรงทำพันธสัญญากับเขาทั้งหลายและบัญชาเขาว่าอย่ายำเกรงพระอื่นนะหรืออย่ากราบนมัสการพระนั้นหรือปรนนิบัติหรือถวายสัตวบูชาแก่พระนั้นแต่จงยำเกรงพระยาเวห์ผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่และด้วยพระกรที่เหยียดออกเจ้าจงนมัสการพระองค์จงถวายสัตวบูชาแด่พระองค์และกฎเกณฑ์กฎหมายและธรรมบัญญัติและพระบัญญัติซึ่งพระองค์ทรงจารึกสำหรับพวกเจ้าเจ้าจงระวังและทำตามเสมอเจ้าอย่ายำเกรงพระอื่นเลยเจ้าอย่าลืมพันธสัญญาที่เราทำไว้กับเจ้าและอย่ายำเกรงพระอื่นเลยแต่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและพระองค์จะทรงกู้เจ้าให้พ้นจากศัตรูทั้งสิ้นของเจ้า นะครับกฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยทำให้เรารู้จักพระองค์ความถูกต้องตามมาตรฐานของพระองค์เรื่องราวของการช่วยกู้หรือเรื่องราวของพันธสัญญาที่พระเจ้าทำให้คนอิสราเอลเนี่ยชี้เขาเห็นว่าพระสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นจริงแต่หลายครั้งคริสเตียนมองสิ่งเหล่านี้ว่ามันเป็นกฎที่น่าเบื่อเช่นทำไมต้องไปโบสถ์ทุกอาทิตย์ทำไมต้องถวายทรัพย์ทำไมต้องเฝ้าเดี่ยวนะครับแน่นอนการไปโบสถ์เนี่ยไม่ได้ช่วยเราให้รอดนะการถวายทรัพย์ก็ไม่ได้ช่วยเราให้รอดการเฝ้าเดี่ยวก็ไม่ได้ช่วยให้เราได้รับความรอดแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือแห่งพระคุณที่พระเจ้าได้มอบให้กับคริสเตียนเพื่อเราทั้งหลายจะเติบโตในความเชื่อขององค์พระเยซูคริสต์เราอาจจะไม่เข้าใจทุกอย่างในช่วงแรกพี่น้องครับที่เรามาเชื่อแต่เมื่อเรามาเชื่อเราเห็นว่าการถวายทรัพย์เนี่ยไม่ใช่การขูดรีดเงินจากพระเจ้านะแต่เป็นการต่อสู้กับใจเราที่อาจจะคิดว่าทุกอย่างที่เรามีนั้นเป็นของเราเพื่อเราจะมีระยะห่างจากเงินที่เหมาะสมโดยที่จะไม่ให้มันเนี่ยมันมีความสำคัญในชีวิตของเรามากเกินไปการถวายทรัพย์เนี่ยช่วยเตือนใจเราถึงสิ่งนี้ทุกครั้งการมาโบสถ์ก็ช่วยเราเห็นว่านี่คือบ้านของพระเจ้านะครับบ้านของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มีเราคนเดียวที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้พระเจ้ามีลูกเยอะนะครับมากมายมีหลายความคิดหลายนิสัยแต่พอทุกคนเข้ามาในบ้านหลังนี้เพราะพระเจ้าอนุญาตให้เข้ามาเจ้าของบ้านให้เข้ามาทำให้ไม่มีใครมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้มากไปกว่าคนอื่นนอกจากเจ้าของบ้านเท่านั้นสิ่งนี้ฝึกความถ่อมใจความรักการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เกิดขึ้นพี่น้องครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยช่วยให้เราเติบโตและเดินอย่างสัตย์ซื่อกับพระเจ้าใครๆก็สามารถล้มลงในความบาปได้ครับพระเยซูคริสต์เบิกทางให้เราเข้ามาในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเพื่อเราจะเห็นพระเจ้าอย่างที่พระองค์เป็นและเครื่องมือที่พระองค์ได้ให้กับเรานั้นถ้ามองด้วยสายตาของคนที่อยู่นอกบ้านคงรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมบ้านนี้กฎเยอะจังแต่เมื่อเรารู้ว่าพระเยซูต้องจ่ายราคาอะไรบ้างเพื่อเราจะได้กลับบ้านกฎก็ไม่ใช่กฎอีกต่อไปพระเจ้าวางรากฐานเหล่านี้พี่น้องครับให้กับคนอิสราเอลในการที่เขามีประเพณีหลายอย่างใช่ไหมฮะเขามีวันที่เขาระลึกถึง การที่พระเจ้าช่วยกู้เขาจากแผ่นดินอียิปต์นะเทศกาลปัสกามีวันลบบาปมีหลายอย่างมากที่เขาต้องทำสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าให้กับเขาที่เตือนสติเขานะครับเตือนใจเขาให้เขารู้ว่าเขามาจากไหนใครคือผู้ที่อุ้มชูชีวิตของเขาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี่คือต้นเหตุและสาเหตุว่าทำไมคนอิสราเอลถึงมีวัฒนธรรมที่แตกต่างและเราเองเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราอย่ามองสิ่งต่างๆเหล่านี้ว่าไม่จำเป็นนะว่าฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องทำตัวยังไง นะฉันเป็นคนมีความรับผิดชอบดีพอแล้วครับไม่มีใครสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพร้อมที่จะสามารถเดินด้วยความตั้งใจแล้วก็สามารถไปถึงฝั่งได้ด้วยกำลังของตัวเองเราต่างต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในการทำงานในใจของเราเตือนใจเราสอนเราและในขณะเดียวกันเราต้องการพี่น้องของเราเช่นเดียวกันฉะนั้นในการวางรากฐานแบบนี้ก็สะท้อนให้เราเห็นในคริสตจักรในยุคปัจจุบันเช่นเดียวกันว่าการที่เรามีเครื่องมือต่างๆมากมายแน่นอนมันไม่ได้ทำให้เรานั้นเป็นคนที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นในตัวของมันเองนะครับถ้าเราไม่ได้รักพระเจ้าอย่างแท้จริงการถวายทรัพย์ของเราก็ไม่มีความหมายไม่ว่าเราจะถวายเท่าไหร่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องต่อสู้จริงๆเนี่ยคืออำนาจของบาปที่อยู่ในใจของเราคือสิ่งที่เรากำลังต่อสู้และพี่น้องครับเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันพร้อมที่จะออกมาเพื่อที่จะฝึกฝนจิตใจของเรามีให้เราได้มีโอกาสได้สำรวจความจริงมุมมองของเราต่อสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกเราว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราเชื่ออะไรเราวางใจในอะไรเราให้ความสำคัญกับสิ่งไหนบ้างพระเจ้าวางสิ่งเหล่านี้ไว้เพราะพระองค์รู้ดีที่สุดพี่น้องครับให้เรามั่นใจเถอะว่านี่ไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้เรานั้นเครียดหรือว่าอึดอัดในการดำเนินชีวิตกับพระองค์แต่เพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์นี่เป็นของขวัญและเป็นพระคุณของพระองค์นะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่มาถึงเราในวันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้มองเห็นข้าแต่พระเจ้าในประสบการณ์ชีวิตของชาวอิสราเอลปัญหาที่เขาเจอข้าแต่พระเจ้าความบาปการไม่เชื่อฟังการละเลยการลืมข้าแต่พระเจ้าสิ่งเหล่านี้เราก็เห็นได้เช่นเดียวกันในจิตใจของเรานั้นเราไม่อยากที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้ข้าแต่พระเจ้าให้ตัวอย่างนี้เตือนใจของเราที่เราจะไม่ละสายตาจากพระเยซูคริสต์ผู้ที่ไถ่เราข้าแต่พระเจ้าว่าการดำเนินชีวิตของเรานั้นเราไม่ได้เพียงแต่ว่าเราอยากดำเนินชีวิตคริสเตียนให้ดีเพื่อเราอยากได้อะไรบางอย่างจากพระองค์แต่เพราะพระองค์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเราจึงอยากจะเดินอย่างสัตย์ซื่อข้าแต่พระเจ้าอย่างสุดกำลังของเราขอกำลังที่มาจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าช่วยเหลือจิตใจของเราในวันที่เราอ่อนแอแล้วก็ถ่อมใจเราในวันที่เรานั้นมีความสุขมากข้าแต่พระเจ้าขอให้การเดินกับพระองค์นั้นมั่นคงและวันหนึ่งเราเชื่อมั่นว่าพระองค์จะพาเราถึงเส้นชัยเราฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แต่เชิญชวนพี่น้องนะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์เพจ Facebook และ YouTube ของ CGN THAI และสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับในช่วงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าคลิปเหล่านี้เป็นพระพรขอให้ท่านแชร์มีส่วนในการอธิษฐานและการถวายเข้าสู่พันธกิจ CGN THAI ด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ